ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำให้แอป Aligth Mtion นะครับ ไม่แหลกนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอป Aligth Mtion กันเลยครับ มาดูตัวอย่างกันครับ ก็ปกติมันก็จะแหลกนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้สักอันนึง ปกติก็จะแหลกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะแหลก เห็นไหมครับ มันแหลกมาก วิธีแก้บางคนนะครับ ก็จะเป็นแบบเลื่อนตรงนี้เอานะครับ เลื่อนตรงนี้ ก็อันนี้เป็นแบบ เอ่อ เวลาเราตัดคลิปนะครับ เราก็เลื่อนดูได้เลย แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่แบบเราจะดูแบบดูก่อนที่จะไปบันทึกนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สามขีดข้างบนนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็กดเข้ากดไปเปิดสวิตช์นะครับ อันแรกนะครับเลย Low Quality Preview อะไรนี่เลยนะครับ ก็ไปกดเปิดเลยนะครับ กดเปิดไปแล้วก็มาดู ก็อันนี้ผมอัดหน้าจอนะครับ มันก็เลยแหลกนะครับ แต่ถ้าใครไม่อัดหน้าจอครับ ก็จะไม่แหลกนะครับ เอออันที่สองไม่ต้องเปิดนะครับ อันแรกเปิดอย่างเดียวนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ